สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Magitus หรือว่า deck สาวน้อยเวทมนต์นั่นเองนะฮะ จะใช้ว่าสาวน้อยได้ป่าวะ <laughs> โอเคผมในส่วนของ skill เนี่ยผมใช้เป็น Draw Send Light นะ เพราะว่าจะใช้skill เนี่ย มาเล่นคู่กับตัว main หลักใน deck ก็คือเป็นมอนธาตุแสงที่เป็นตัวชูของ deck นะฮะความสามารถก็คือตอนช่วง draw phase ครั้งต่อไปนะฮะถ้าหากเราเสีย life point ไป1,500หรือมากกว่า เราสามารถทำการ สุ่มจั่วเนี่ยได้ monster ธาตุแสงจาก deck ขึ้นมือได้เลย ก็ซึ่งมอนธาตุแสงที่ผมจะเอามาจั่วก็คือตัวลีลีโอนานั่นเองนะก็คือเป็นตัว มอน search เรานั่นเองนะฮะความสามารถของตัวลีลีโอนาก็คือ เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษนะฮะจะสามารถกดใช้งานเอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่างดังต่อไปนี้ครับผมเอฟเฟกต์แรกเราจะสามารถทำการ search การ์ดเวทหรือกับดักที่ชื่อ Magitus จาก deck ขึ้นมือได้ฮะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งฮะเราสามารถนำ monster เผ่าSpellcaster หรือว่าเผ่าจอมเวทนะฮะที่อยู่ในรีมูฟโซนเนี่ยที่มีระดับ 4 ดาวหรือต่ำกว่าที่อยู่ในรีมูฟโซนนะ1ใบ กลับมาอยู่ในสุสานได้ผมแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาที่อยู่ในสุสานได้ เพื่อทำการ target monster Magitus ที่เราทำการควบคุมอยู่นะฮะจากนั้นเราจะสามารถนำ monster Magitus ที่อยู่ในสุสาน1ใบนะฮะมาทำการสวมใส่ให้กับ monster ใบนั้นได้เลย ยกเว้น monster 4 ดาวนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ โซรัว The Magitus of Flame ครับผมความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target monster Magitus ที่เราทำการควบคุมอยู่1ใบฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการสวมใส่ monster Magitus 1ใบจากใน Extra Deck มาใส่ให้ monster ที่เราทำการควบคุมอยู่ 1 ใบที่เราทำการเลือกก่อนอันนี้ได้เลยนั่นเองครับผม และถ้าหากการ์ดใบนี้นะฮะเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ monster Magitus นะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster 4 ดาวเผ่าจอมเวทนะฮะออกมาจากบนมือหรือในสุสานในสภาพตั้งป้องกันได้เลยนั่นเองยกเว้นตัวเขาเองนะฮะแต่เอฟเฟกต์ของมอนที่ถูกอัญเชิญด้วย skill นี้เนี่ยจะถูก negate นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Aleister the Invoker ความสามารถก็คือระหว่าง turn เพื่อนทุกคนฮะเราสามารถทำการส่งตัวเขาเนี่ยจากบนมือลงสุสานฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการ target มอนฟิวชั่นที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบพลังโจมตีและ def เพิ่มขึ้น 1,000 จนจบ turn นั้นนั่นเองครับผมและถ้าหากตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบหงายหน้าเราจะสามารถทำการ search การ์ดเวทที่ชื่อว่า Invocation จากใน deck ขึ้นมือได้ฮะก็ ตัว deck list Magitus ที่ผมจัดเนี่ยจะเน้นไปในทางฟิวชั่นนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นกับฟิวชั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work แล้วก็ไวที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> ไปเน้นเล่นแบบ Synchro Xyz เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยทัน deck gen นี้เท่าไหร่นะฮะ จริงๆก็ไม่ค่อยทันหรอก <laughs> มัน deck meta gen นี้มันเก่งไปนะฮะเออแล้วก็ไปต่อมาฮะตัวคารี่ครับผม The Magitus of Gimmeres นะฮะ เราสามารถทำการส่งมอนเผ่า Spellcaster หรือเผ่าจอมเวทเนี่ยจากบนมือหรือว่าที่หงายหน้าอยู่ในสนามเนี่ยลงสุสานผม จากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษตัวเขาเนี่ยจากบนมือเข้าสนามได้ และอีกความสามารถหนึ่งของตัวเขาเราสามารถทำการเปลี่ยนธาตุเขาเป็นธาตุอะไรก็ได้หนึ่งธาตุครับผม และเขาจะสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุนั้นจนจบ turn นั้นนั่นเองก็สามารถเอามาเล่นคู่กับอเล็กสเตอร์ได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเอามาเปลี่ยนธาตุนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับผมเราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาที่อยู่ในสุสานได้ จากนั้นเราจะสามารถทำการ target มอน Magitus ที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถนำมอน Magitus ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบยกเว้นมอนสี่ดาวนะฮะมาทำการสวมใส่ได้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Endymion the Magitus of Mastery นะฮะความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target มอนมากิตัสที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการสวมใส่มอนมากิตัสที่อยู่ใน Extra Deck ได้เลยครับผมและอีกความสามารถหนึ่งเราสามารถทำการ target การ์ดเวท ที่หงายหน้าอยู่ของเราอยู่หนึ่งใบฮะจากนั้นเราสามารถทำลายทิ้ง ถ้าหากทำอย่างนั้นเราจะสามารถทำการจั่วการ์ดได้1ใบนั่นเองครับผมและนำการ์ดบนมือ1ใบไปไว้ใต้ deck นั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมา Book of Moon ผมจับ monster ในสนาม1ใบที่หงายหน้าอยู่เป็นคว่ำหน้าป้องกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ Invocation ของผมก็เป็นใบฟิวชั่นของตัว Aleister นั่นเองนะฮะก็ความสามารถก็คือทำการอัญเชิญแบบ fusion monster fusion ออกมาจาก Extra Deck โดยใช้วัตถุดิบในการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Invoker นั่นเองครับผมถ้าหากวัตถุดิบที่อยู่ในสุสานหรือในสนามเนี่ยจะถูกส่งไป Remove Zone นะแต่ถ้าหากวัตถุดิบที่อยู่บนมือเนี่ยเราใช้การ์ดใบนี้เนี่ยวัตถุดิบจะถูกส่งลงสุสานแบบปกตินะฮะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้าหากตัวเขาอยู่ในสุสานนะฮะเราสามารถทำการ target มอนที่อยู่ใน Remove Zone ที่ชื่อว่า Aleister the Invoker ได้ฮะจากนั้นทำการเอาตัวการ์ด Aleister the Invoker เนี่ยกลับขึ้นมือแล้วเอาการ์ดใบนี้กลับเข้า deck นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมา Cosmic Cyclone ผมจ่าย life point 1,000ฮะจากนั้นทำการ remove การ์ดเวทกับดักคู่แข่งได้นั่นเอง และก็ใบต่อมาฮะ Magitus Invocation ครับผมความสามารถก็คือเราสามารถทำการอัญเชิญแบบ fusion monster fusion ออกมาจาก Extra Deck ได้โดยใช้วัตถุดิบจากบนมือหรือในสนามนั่นเองและหนึ่งในวัตถุดิบจะต้องเป็น monster เผ่าจอมเวทด้วยนะฮะแต่ถ้าหากเราทำการอัญเชิญแบบพิเศษเป็นมอนมากิตัสเนี่ยเราจะสามารถใช้ monster ที่อยู่ในช่องเวทกับดักของเราเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนมากิตัสได้ด้วยนั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะมากิตัสเทอร์กรีความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target monster มากิตัสที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถนำมอนมากิตัสจากในสนามในสุสานหรือว่า ใน Extra Deck เนี่ยมาทำการสวมใส่ให้ monster มากิตัสที่เราทำการควบคุมอยู่นั่นเองครับผมแต่ถ้าหากในสุสานของเรามี monster มากิตัสที่เป็น fusion synchro Xyz หรือลิงอยู่อย่างละ1ใบนะฮะเราสามารถนำ monster ที่ไม่ใช่มากิตัสที่อยู่ใน Extra Deck เนี่ยมาทำการสวมใส่แทนได้นั่นเองครับผมแล้วก็ใบต่อมามากิตัสวิริต้านะเราสามารถทำการ target monster มากิตัสที่อยู่ในสุสานที่มีระดับ 4 ดาวหรือต่ำกว่า1ใบทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ใบนั้นฮะแล้วก็ถ้าหากการ์ดที่ชื่อว่ามากิตัสของเราที่อยู่ในช่องเวทกับดักนะฮะถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดคู่แข่งเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดนี้ในสุสานได้เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่ในสนามนั่นเองฮะ และก็ใบต่อมาฮะคริสมากิตัสฮะความสามารถก็คือครั้งแรกของ monster มากิตัสใน turn นั้นนะที่ทำการสวมใส่ monster อยู่จะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นั่นเองครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์แยกย่อยมาอีก 2 อย่างนะเอฟเฟกต์แรกในช่วง main phase ฮะเราสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่า Spellcaster 4 ดาวออกมาจากบนมือได้นั่นเองครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 เราสามารถทำการส่งการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่ในสนามนะฮะลงสุสานจากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster มากิตัสจำนวนกี่ใบก็ได้แต่ monster ที่อัญเชิญนั้นจะต้องชื่อแตกต่างกันนั่นเองฮะออกมาจากบนมือฮะ และก็ใบต่อมาเครื่องดีดตัวผมสามารถทำการ target monster ในสนามหนึ่งใบและทำการดีด monster ใบนั้นกลับขึ้นมือนั่นเองฮะ และก็ตัว Invoker ธาตุไฟนะฮะก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 ต่อการ์ดที่คู่แข่งทำการควบคุมอยู่ การ์ดใบนี้สามารถทำการโจมตีใส่ monster ของคู่แข่งทั้งหมดที่ทำการควบคุมอยู่ได้นะฮะแล้วก็การ์ดใบนี้สามารถทำการสร้างความเสียหายทะลุผ่าน monster ที่ตั้งป้องกันอยู่ได้ด้วยนั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะใบนี้ค่อนข้างเป็นใบจี๊ดของเราเลยนะฮะก็คือตัว i w a s นะฮะ The Magitus Spell Spirit นะฮะความสามารถก็คือจะสามารถใช้งานเอฟเฟกได้ตอนช่วง Main Phase นะฮะเป็นแบบ Quick Effect เราสามารถทำการ Target Monster ใบอื่นที่หงายหน้าอยู่ใน field นะฮะสามารถนำการ์ดใบนี้เนี่ยไปสวมใส่ให้กับ monster ใบนั้นได้ครับผมถ้าหาก monster ใบนั้นที่ทำการสวมใส่เนี่ยเป็น monster ของคู่แข่งนะฮะเราจะสามารถทำการแย่ง monster ใบนั้นมาอยู่ในสนามเราได้เลยนั่นเองแล้วเอาการ์ดใบนี้เนี่ยมาแปะอยู่ในช่องการ์ดเวทกับดักของฝั่งเรานั่นเองแต่ monster ที่เราแย่งมาเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกได้นะแล้วก็ monster ที่เราแย่งมาหรือว่า monster ที่เราสวมใส่การ์ดใบนี้ให้เนี่ยจะพลังโจมตีและ def เพิ่มขึ้น 1,000 นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะตัว Invoker ธาตุมืดครับผมใบนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกหรอกจริงๆสามารถใส่เป็น Invoke ไอธาตุไฟเนี่ย2ใบได้เลยนะ อันนี้ผมใส่มาแบบกันเหนียวเฉยๆแต่จริงๆสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุไฟได้เลยแล้วก็ใบต่อมาผมตัว วาฮาม The Magitus Divinity Dragon นะฮะความสามารถก็คือหน้าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ monster อยู่นะฮะ monster ใบนั้นเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากผลของการ์ดเวทหรือกับดักคู่แข่งนั่นเองครับผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าหากเราสามารถทำการอัญเชิญแบบ synchro ตัวเขาออกมาได้สำเร็จนะฮะและหากตัวเขาเนี่ยถูกทำลาย เราจะสามารถทำลายการ์ดที่หงายหน้าอยู่ของคู่แข่งทั้งหมดทิ้งได้เลยครับผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งในช่วงเริ่มของ damage step ถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่สวมใส่ให้ monster อยู่นะฮะ monster ที่ทำการต่อสู้กับ monster ที่ทำการสวมใส่การ์ดใบนี้อยู่จะถูกทำลายทิ้งทันทีครับผม แล้วก็ไปต่อมาผมตัว Giant Hand นะฮะก็สามารถทำการถอดไส้2เพื่อทำการ negate effect monster คู่แข่งได้หนึ่งแล้วก็ตัวซินก็จ่าย overlay หนึ่งใบเพื่อทำการรีมูฟมอนสเตอร์คู่แข่ง1ใบและ monster ใบนั้นจะกลับมาใน standby phase หน้าคู่แข่งนั่นเองฮะและหลังจากตัวเขาเนี่ยทำการโจมตีเสร็จนะฮะพลังโจมตีกับ rank ของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 300 และ rank เพิ่มขึ้นอีก 3 ครับผม และก็ไปต่อมาผมตัวนีนาลูลูนะฮะ The Magitus Glass Goddess นะฮะความสามารถก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นการสวมใส่อยู่นะฮะ monster ที่ทำการสวมใส่การ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีใส่ monster คู่แข่งได้ 2 ครั้งในช่วง Battle Phase นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งตอนเป็น monster นะเราสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการ target monster 4 ดาวหรือสูงกว่าที่เป็นเผ่า Spellcaster ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือได้นั่นเองครับผมและความสามารถสุดท้ายฮะเราสามารถทำการ target การ์ดที่ชื่อว่ามากิตัสที่หงายหน้าอยู่ในการ์ดโซนเวทกับดักของเราเนี่ยหนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการ target การ์ดเวทกับดักคู่แข่งหนึ่งใบและยิงทิ้งได้นั่นเองครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายฮะ Artemis the Magitus Moon Maiden นั่นเองฮะ ความสามารถก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้เนี่ยอยู่ในช่อง monster นะฮะและมีการอัญเชิญ monster มากิตัสแบบปกติหรือพิเศษเข้าสนามนะฮะเราสามารถนำการ์ดใบนี้เนี่ยไปทำการสวมใส่ให้กับ monster ใบนั้นได้เลย แล้วก็ความสามารถตอนที่การ์ดใบนี้ทำการสวมใส่อยู่นะฮะเราสามารถทำการ search monster ที่ชื่อว่ามากิตัสจากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้นะฮะอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมเอฟเฟกของ deck นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนะแต่จริงๆแล้วก็เล่นเล่นไม่ค่อยเยอะหรอกด้วยความว่า meta ของ Duel Link ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรู้ๆกันนะ <laughs> ผมก็เลยจัด Magitus เนี่ยที่เล่นแบบเน้นมอนฟิวชั่นไปเลยนั่นเองครับผม จริงๆก็คือจะใช้คำว่าเน้นมอนอเล็กเซอร์แหละ <laughs> เน้น Invoker นะฮะ อันนี้เจอกับ Blue Eye ครับผม เอาจริง deck นี้จะเก่งขึ้นมากนะถ้าหากตัว Invoke ธาตุแสงเข้าอ่ะมันจะเก่งแบบ broken เลยแหละ <laughs> ผู้แข่งใช้ skill เป็น Ultimate Dragon นะฮะ จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ skill เดียวกับผมนะสามารถใส่ skill อื่นได้เลยนะฮะ ลงทำการลงเสกครับทำการ search ไข่ขึ้นมือฮะ ทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบฮะแล้วผ่าน turn เลย เข้า turn นะใช้งาน Cosmic Cyclone นะทำการรีมูฟแผงหลังคู่แข่งฮะคู่แข่งทำการเปิดมาในส่วนของตัวHollow Life Barrier นะฮะทำการทิ้งไข่ฮะ เดี๋ยวนี้เราทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Liliona นะทำการ search ในส่วนของตัวเตอร์กี้ขึ้นมือฮะ แล้วก็ใช้งานเตอร์กี้ฮะ นำตัวมอนเอ็กซีที่เป็น Magitus มาสวมใส่นะและใช้งานตัว Magitus Invocation นะทำการใช้มอนเอ็กซีแล้วก็ตัว Liliona ที่อยู่ในสนามเนี่ยเป็นวัตถุดิบเพื่อทำการอัญเชิญฟิวชั่นนั่นเองครับผมเรียกออกมาในส่วนของตัวไอวาสนะฮะ ออกมาในสภาพตั้งป้องกันนะแล้วก็ทำการหมอบปุ๊กหมุนและผ่าน turn นะคู่แข่งทำการอัญเชิญแบบพิเศษในส่วนของตัว Blue Eye นะฮะเข้าสนามทำให้สามารถเดาได้เลยบนมืออาจจะมีตัวไว้อยู่บนมือนะฮะไม่งั้นเขาเอาลงไว้มารีมูฟแผงหลังเราละ จังหวะนี้เขาทำการอัญเชิญ Synchro นะฮะเรียกทำการในส่วนของตัว Blue Eye Spirit Dragon นะฮะ ใช้งานเอฟเฟกของไข่ฮะทำการรีมูฟแล้วก็ทำการขุด Blue Eye ในสุสานขึ้นมือผม คู่แข่งจบ turn นะเราเปิดใช้งานในส่วนของ Book of Moon นะแต่จังหวะนี้เนี่ยคู่แข่งเลือกที่จะไม่ใช้เอฟเฟกของตัวสปิริตนะเพื่อทำการ sac ตัวเองและจุกเป็นใบอื่นนะฮะอาจจะเพราะว่าคู่แข่งอ่านเอฟเฟกของตัวไอวาร์แล้วเพราะว่าเรารอ chain ต่อแล้วไงจังหวะเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วคู่แข่งแอบพลาดครับเพราะว่าเอฟเฟกไอวาร์เนี่ยมันกดได้ในช่วง main phase ฮะจังหวะตะกี้เนี่ยมัน end phase แล้วเนี่ยมันกดใช้เอฟเฟกของไอวาร์ไม่ได้นะฮะ จังหวะทำการอัญเชิญลิลิโอนาฮะและทำการ search ในส่วนของตัววิลิต้าขึ้นมือฮะ และทำการเรียกวิลิโอนาที่อยู่ลิลิโอนาที่ในสุสานฮะทำการอัญเชิญแบบพิเศษในส่วนของ Exceed ต่อเนื่องเลยฮะออกมาในส่วนของซินฮะและใช้งานเอฟเฟกซินฮะทำการรีมูฟหนึ่งใบฮะ ใช้เอฟเฟกของเอฟเฟกลิลิโอนานะฮะทำการรีมูฟตัวเองแล้วก็เอาตัว ไอ้นีนาลูลูนะฮะในสุสานมาทำการสวมใส่ให้กับตัวไอวาสนั่นเองครับผมก็ทำการโจมตีเลยนะฮะ อะไรประมาณนี้ผมก็วิธีการเล่นก็จะง่ายๆประมาณนี้แหละ เป็น deck แบบแนว technical หน่อยเป็นแบบแนว technical หน่อย Replay ที่2ครับผมอันนี้เจอกับ deck ตัวฮาร์ปี้นะแต่ว่า มันเป็นโชคดีของเรานิดนึงคือฮาร์ปี้ไม่มีแผงหลัง โอเคได้เริ่มหลังครับผม แข่งได้เริ่มก่อนนะฮะจังหวะนี้ทำการในเชิญในส่วนของตัวPerfumer ฮะและทำการ search ในส่วนของตัวกระจก6ด้านขึ้นมือนะฮะ และใช้งานในส่วนของกระจกฮะ ทำการเรียกในส่วนของตัว Harpy Lady 1นะฮะเรียกมาในส่วนของตัว Harpy Slash นะฮะ จากนี้ทำการอัญเชิญ อัญเชิญในส่วนของตัว Aleister Invoker ทำการ Search Invocation ขึ้นมือฮะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Magitus Invocation นะทำการฟิวชั่นระหว่างตัว Flame นะฮะกับตัว Aleister ฮะเพื่อทำการเรียกส่วนของ Iwas นั่นเองฮะ แล้วก็ใช้งาน Effect Iwas นะทำการเอาฮาร์ปี้ของคู่แข่งนะมาเป็นฝ่ายเราแล้วตัวเขามาสวมใส่นั่นเองพลังโจมตี def เพิ่มขึ้น 1,000 ครับผม แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Invocation ต่อเนื่องเลยฮะ ทำการรีมูฟในส่วนของตัว Aleister กับตัว Flame นะเพื่อทำการเรียกในส่วนของตัว Invoke ไฟนั่นเองฮะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของ Invocation นะทำการเก็บ Aleister ขึ้นมือและเอาตัวเองกลับเข้ากองการ์ดฮะ ทำการหมอบส่วนของ Cosmic Cyclone แล้วก็ในส่วนของตัว Turkey ฮะแล้วทำการโจมตีเลยนั่นเองอะไรประมาณนี้ครับผมก็วิธีเล่นก็จะง่ายอย่างนี้แหละมันเป็น deck ที่เล่นง่ายแต่ deck อาจจะไม่ค่อยถูกนะdeck อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่เพราะว่า อย่างน้อยไอลิลิโอนากับตัวเฟรมไอตัวโซโลอาเนี่ยมันต้องอย่างน้อยคืออย่างละ2อ่ะถ้าหากใบนี้3ได้ก็ดีนะเพราะมันเป็นใบ search หลักของ deck นั่นเองนะอ่ะเล่นสดหนึ่งตา คลิปนี้อาจจะจบเร็วหน่อยเพราะว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างอยู่นอกกระแสและนอกแบบนอกนอกนะแต่ว่าเป็น deck ที่ผมค่อนข้างชอบอยู่ว่าดีไซน์การ์ดน่ารักดี <laughs> เอาจริงผมชอบเอฟเฟกของมอนฟิวชั่นเขานะผมชอบเอฟเฟกต์มอนฟิวชั่นเขา เอาจริงค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งนะสามารถ NTR มอนได้แต่เอฟเฟกเป็นแบบ target นะมอนอะไรกัน target ก็สบายใจได้ฮะ เจอ Holy Guard อันนี้อาจจะเป็นอ m มาซ o เนตหรือเปล่า มารอลุ้นกันนะฮะ การ set monster ในสนาม1ใบฮะแล้วก็เซต แผงหลัง1ใบ แผงหลังอีก1ใบและผ่าน turn เลยฮะ อย่างวันนี้เข้า turn นะฮะทำการจั่วได้ในส่วนของมากิตัส ฟิสมากิตัส ทำการเปิดใช้งานเลยแล้วกัน รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะมีการ์ดยิงเราหรือเปล่านะ เราใช้งานเอฟเฟกต์ฮะ เราจะไม่สเปรย์หมดมือแล้วกันนะเราจะสเปรย์แค่ใบเดียว โอเคเขามีในส่วนของไซโครนนะ งั้นจังหวะนี้ผมเรียกในส่วนของตัวลิลิโอนาแล้วกันนะฮะแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ฮะทำการ search การ์ดเวทกับดักที่ชื่อมากิตัสจาก deck ขึ้นมือฮะ จังหวะนี้เนี่ยผมว่า ถ้าใช้ใบนี้เหรอ ฟิวชั่น ผมว่าฟิวชั่นน่าจะ work กว่าฟิวชั่นเลยดีกว่า ฟิวชั่นเป็นในส่วนของไอวาสนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาหมอบอยู่เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวไอ้นั่นหรือเปล่าดิ ไออมาซอนเนตงั้นผมลงมา save แล้วกันนะลงมานอนไว้ แล้วทำการหมอบในส่วนของเครื่องดีดตัวกับ Book of Moon นะ แล้วผ่านก่อน บอร์ดเราตามอยู่นะฮะค่อยๆเล่น โอ้โหใส่โคนอีกหนึ่งใบครับผม จิ้มตัวในส่วนของเครื่องดีดตัวนะฮะ ทำการจั่วการ์ดครับผม เป็น Battle Warp ครับผมเด็กพึ่งหน่อยครับผม โอ้เล่นคู่กับ Speed Roy ด้วย เป็น Battle Warp เล่นคู่ Speed Roy นะฮะ448อู้ Top Terror เดี๋ยวก่อนผมว่าเขาเป็น deck Speedroid ไป เขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่มาเล่นตอนช่วงยูโกะไม่ทัน8ดาวเดี๋ยวก่อนนะมันเรียกไอ้นี่ได้เหรอวะ มันเรียกไอ้ไคแดรกได้เหรอวะ เออว่ะผมก็ลืมมองไป เอ้าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะพ่าย <laughs> ชนะแบบงงๆนะฮะ เอาเป็นว่าผมแถมให้อีกหนึ่งเล่นสดแล้วกันเพราะว่าด้วยความว่า replay เนี่ยผมอัดมาน้อยด้วยเพราะว่าหา replay สวยๆยากนะ บวกกับเล่นสดเราชนะแบบมึนๆงั้นแถมให้อีกหนึ่งตาแล้วกันนะ เนี่ยตานี้แหละน่าจะหกล้มละ ตานี้น่าจะหัวขมำซ้ำขเมรแล้วฮะให้ตายเด้อ จูไดครับผม ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นฮีโร่สายฮีโร่ Alliance หรือว่าเป็นฮีโร่สาย Favorite Duel นะฮะ กองหนามาก เราได้เริ่มก่อนนะจังหวะนี้ เชี่ยยากจัง โคตรยากเลยอะทุกคน เราจะตั้งบอร์ดมาร์เกตัสดีไหม ตั้งบอร์ดมาร์เกตัส แล้วเราค่อยเล่นอเล็กเตอร์คือแผงหลังเราไม่ขึ้นเลยเว้ยตาเนี้ยคือตาใช่ตานี้แผงหลังเราแม่งไม่ขึ้นเลย งั้นผมเสียบเป็นในส่วนของตัววาฮามแล้วกัน จริงๆเราจั่วได้นะเราใช้เอฟเฟกต์วาฮามเนี่ยแซกวาฮามแล้วจั่วได้แต่ถ้าเราจั่วมาแล้วแม่งไม่ใช่การ์ดเวทกับดักนี้จบแล้วนะ เอาไงดี เราจะลุ้นกับโชคชะตาไหมทุกคน ไม่รู้แล้วกันผมเป็นคนดวงไม่ดีอ่ะผมเป็นคนดวงไม่ดีนะ ยืนบอร์ดแบบนี้ก่อนเราลุ้นไปก่อนว่าเขาเล่นฮีโร่สายไหนนะ โอ้โห Cosmic Cyclone แม่งเอ๋ย ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากแม่งเอ๋ยนะคือจะแม่งเอ๋ยกว่าถ้าหากมันลงแบบ Scrap Recycle มาคือแบบเป็น deck ไอ เนี่ย ไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่ละ search แอร์แมน โอ้ช็อตแต่จริงถึงช็อตตะกี้เรา sac วาฮามไปเพื่อจั่วเนี่ยเราก็แผงหลังเราก็โดนอยู่ดีนะ แต่อย่างน้อยวาฮามเราไม่โดนไง การ search ในส่วนของตัว Liquid แปลว่าบนมือมีฟิวชั่นดิ อ๋อ เอาแล้วไง ลืม อ๋อ ใช้ skill Favorite Duel เอ้ย ต้องลุ้นกับแผงหลัง ถ้าเรารอด turn นี้ไปได้เราต้องลุ้นแผงหลังฝั่งนู้นแล้วแผงหลังฝั่งนี้จะหนาเปล่า Flame Wing ฮะ เอ้ย น่าจะแตกแล้ววะ21 13โอ้โห แตกแล้วว่ะทุกคน แตกเพราะไม่มีแผงหลังนะฮะ โดนมา13โอ้โห เหลือเลือด101เฟฟโอ้โห ชาลิตนะ กินน้ำชาผมเพิ่มพลังให้ตัวเองแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อันนี้เราแตกเพราะว่ามือเราแม่งไม่มีแผงหลัง คือผมใส่แผงหลังเยอะมากนะ deck เนี้ย เพราะว่า deck เนี้ยมันยืนยากเลย เออ deck เนี้ยมันยืนยาก ผมเลยพยายามใส่แผงหลัง มาช่วย support deck เยอะๆ คือในส่วนของ Book of Moon แล้วก็ดีดตัวแล้วก็ Cosmic Cyclone นะ แต่แม่งไม่ขึ้นมือเลยนะในตา2ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> คลิปนี้อาจ จะไม่ค่อยได้สาระอะไรมากมายนะ แต่ว่าก็เป็น deck อีกหนึ่ง deck ที่ผมชอบเล่นนะ เออ เอาจริงคือการ์ดมันสวย ผมเลยค่อนข้างที่อยากจัด deck นี้ให้มันเสร็จนะ แต่ deck เนี้ยมันเกิดในยุคของไอออคัสอะดิ คือออคัสมันเกลื่อนเมืองไปหมดเลยเว้ย เรียกได้ว่าเราก็ไม่ค่อยจะได้เกิดเท่าไหร่นะ ก็ตามนั้นทุกคนอาจจะไม่ต้องพูดมากก็อาจจะเข้าใจกันดีนะ <laughs> ก็การ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะเผื่อเพื่อนๆอยากลองจัดนะฮะ ในส่วนของตัวลิลิโอนาเนี่ยหาได้จากตัวซอฟต์แวร์ Lightning ครับผม ตัวโซโลอาอันนี้ก็หาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning เช่นเดียวกันฮะ ตัว Aleister the Invoker เนี่ยอันนี้หาได้จาก Dark Dimension ครับผม แล้วก็ตัวคารี่ฮะ อันนี้หาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Endymion ฮะ ได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็ Book of Moon ฮะหาได้จาก Chaotic Soldier ครับ แล้วก็ตัว Invocation ผมหาได้จาก Dark Dimension ฮะ แล้วก็ Cosmic Cyclone นะหาได้จาก Galactic Origin ครับผม แล้วก็ Magitus Invocation ครับผมหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็ Miss มันชื่ออะไรนะ Turkey นะเออหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning เช่นเดียวกันฮะ ตัว Vita ครับผมหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Trick Magitus หาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็เครื่องดีดตัวครับก็หาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning เช่นเดียวกันแม่งยังไม่ขึ้นโอเคครับผม ตัว Invoke Fire ผมหาได้จาก Aerial Assault ฮะ แล้วก็ตัว iVas นะฮะหาได้จากซอฟต์แวร์ Lightning ฮะ แล้วก็ Invoke มืดฮะ อันนี้ก็หาได้จากตัว Dark Dimension ครับผม แล้วก็ตัววาฮามหาได้จาก Software Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Giant Hand ฮะอันนี้หาได้จาก Arm of Giant ครับผม แล้วก็ตัวซินครับผมหาได้จาก Photon of Galaxy ครับ แล้วก็ตัวนีนารูรุฮะ อันนี้หาได้จาก Software Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Artemis ก็หาได้จาก Software Lightning เช่นเดียวกันครับผม ก็ list Magitus ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จัด deck นี้เหมือนกัน ใช้ skill ไหนอยู่ หรือว่าจัด list ประมาณไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากผมพูดเอฟเฟกต์ตรงไหนพลาดไปหรือว่าเล่นตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Nanuengz ด้วยนะ